สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องได้นำรุ่น GBD หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบลูทูธนะครับ เชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะครับ GBD หนึ่งร้อย นะครับ อันนี้เครื่องด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบสั่นนะครับ มันจะเป็นหมุน เวลาสั่นมันก็จะหมุนนะครับตัวนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวจะมาบอกการเซตนะครับ อันนี้ใช้เบอร์ฐาน สองศูนย์สามสอง นะครับ
มึงไม่ยอมขายเบียร์ให้กูอ่ะ
เหรอ นี่นะครับ นี่ด้านในนะครับ มีแผ่นรองซับกันกระแทกด้วยนะครับ อ่า อันนี้คือด้านในนะครับ ตอนนี้ในการติดเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกการเซตนะครับ ที่การถอดต้องถอดน็อตด้านข้างด้วยนะครับ ตัวฝาหลังนะครับ น็อตด้านข้าง ใช้ตัวหกเหลี่ยมนะครับ โอเคครับ อ่า ก็มาถึงการเซตนะครับ กดตัวด้านบนนะครับ ค้างไว้นะครับ ทีนี้เรามาเลือกเมืองนะครับ การตกลงก็คือกดตรงกลางนะครับ ลูกศรล่างก็จะขยับมาข้างล่างนะครับ ข้างบนก็จะขึ้นข้างบนนะครับ ครับที่โฮมครับ อันนี้คือเวลาหลักนะครับ กดตกลงนะครับ ซิตี้ ครับ กดเข้าไป อันนี้เลือกเมืองนะครับ เวลาหลักของเรานะครับ เราก็กดไล่ลงมาตามหาประเทศของเรานะครับ หรือว่าด้านขึ้นก็ได้ครับ อ่า อันนี้ของเรากรุงเทพนะครับ กดยืนยันนะครับ เป็น zone time นะครับ เราเลือกเสร็จนะครับ เรากดออกนะครับ คือตัวถอยหลังครับ ฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็กดลงมาครับ มาที่ time adjust นะครับ กดตกลงเหมือนเดิมนะครับ กดตกลงตรงกลางนะครับ อันนี้ตั้งโดยบลูทูธก็คือเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ แต่นี่เราจะมาตั้งมือนะครับ เรากดลงมาคำว่าเมนวลนะครับ กดยืนยันนะครับ ตรงกลางเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เรากดตั้งได้เลยนะครับ Setting นะครับ ก็ตอนนี้ของผมเป็นเวลา สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นนะครับ ก็เป็น สี่ พี เอ็ม ครับ แล้วก็เปลี่ยนหมวดครับ ก็ตรงกลางครับ อันนี้ก็ขึ้นถอยหลังได้นะครับ เป็น สี่สิบเก้า นาทีของผมนะครับกดเวลาที่ต้องการนะครับ ทำเหมือนระบบดิจิตอลทุกอย่างครับอ่าตอนนี้ห้าสิบแล้วครับ เปลี่ยนโหมดครับที่ผมบอกอันนี้เป็นปีพศนะครับ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เดือนครับ เดือนหนึ่งวันที่ครับ ของผมวันที่สิบสองนะครับ แต่ถ้าเป็นบลูทูธมันจะเชื่อมกับโทรศัพท์จะเซตอัตโนมัตินะครับ เปลี่ยนโหมดไปนะครับ ตกลงครับ ก็เยสไปครับ เท่านี้ครับก็เซตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ว่าเราจะเปิดยี่สิบสี่หรือว่าเปิดสิบสองนะครับอันนี้ผมเปิดยี่สิบสี่ setting หมด แค่นี้ครับการตั้งเวลาก็ไม่ยากนะครับใช่ไหมครับ เรากดออกครับหนึ่งที่ ส่วนพวกนี้นะครับก็จะมีการดูเวลา World Time นะครับสมมติเราจะดูเราก็กดเข้าไปดูครับ ไล่เมืองเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะครับ zone time ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ แล้วก็ดูได้เลยว่าที่ไหนเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับดูใบ โอเค ส่วนตัวนี้นะครับคือตั้งปลุก นะครับ ตัวนี้โปรไฟล์นะเดี๋ยวผมจะกดอันนี้เพิ่งเล่นเลยนะครับเนี่ย อ๋ออันนี้ตั้งเหมือนกับ ลักษณะโปรไฟล์ของเราน้ำหนักเท่าไหร่เพศอะไรวันเกิดที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ไปตั้งในโทรศัพท์ได้หรือตั้งในนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว แบบ ไม่ให้มีเสียง สมมุติว่าไม่มีเสียงนะครับ กด on ครับ มันก็จะมีสัญญาณอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวนะครับ อ่าตัวเมื่อกี้ที่ผมกดนะครับอันนี้คือยืนยันว่ามีเสียงอันนี้คือไม่มีเสียงนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ เนี่ยจะมีปิดทุกระบบนะครับ เปิดทุกระบบอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมผมไม่ไม่ได้กดเนาะลูกค้าต้องการ ส่วนตัวนี้ก็ไฟแสงสว่าง คงตั้งเป็นอ่ามี auto light นะครับกับไม่มี auto light นะครับ แต่ลูกค้าไม่ไม่ใช้ auto นะครับตัวนี้เป็นตัวตั้งสั่น เวลาเรากด ตัวนี้เปิดคำว่า on เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะสั่น นะครับ มือที่ที่เวลากด on จะสั่นเลย แต่ถ้าเรากด off จะไม่มีการสั่น ตัวนี้จะไม่มีการสะเทือนนะครับ ก็คือเหมือนกับการตั้งหมวดของการตั้งปลุกเพื่อให้สั่นที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งเตือน นี้เรากดออกนะครับ โหมดก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ อันนี้คือ ผมอาจจะเมมเบอร์หรืออะไรพวกนี้นะครับ มีโหมดประมาณนี้ นะครับ โอเค ส่วนรูปแบบหน้าจอสามารถเปลี่ยนได้ก็คือกดตัวนี้นะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้ว ว่าการเดินอะไรอย่างนี้ นะครับ มีอยู่สี่หน้าจอ ถ้าในหมวดนี้นะครับ อันนี้ก็กดวิ่งได้เลย อันนี้ save หรือไม่ save เราไม่ save ก็ delete ไปนะครับ โอเค ครับ ส่วนตัวไฟนะครับเนี่ยที่อันนี้กดไฟนะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่เปิดโหมด auto นะครับพลิกข้อมือมันก็จะไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดโหมด auto นะครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เราเข้าไปนะครับ กดเซตนะครับเหมือนเดิม เรามาเลือกที่ไฟนะครับ ตัวนี้พิมพ์ว่า auto light นะครับ กด on นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าจะทำงานไหม เพราะตอนนี้โหมดเปิด auto เรียบร้อย จะมีคำ แอล ที อยู่นะครับ อ๋อ ตัวนี้เดี๋ยวนะครับ น่าจะคำนวณแสง อ่า จริงด้วยครับ อ่าติดนะครับ อันนี้คือการเปิดโหมด auto นะครับ โอเค ก็มีขึ้นคำ แอล ที เหมือนกันนะครับ โอเค ก็มีฝากเพื่อนๆเท่านี้ครับ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนถ่านนะครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าและเพื่อนๆได้ดู ไว้ตอนเซต ระบบได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เหมือนเดิมนะครับ มีคลิปดีๆก็จะมาลงให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ